กรมควบคุมมลพิษทำแผนดำเนินการยกระดับมาตรฐานการระบายมลพิษจากรถยนต์ใหม่เพื่อเร่งขับเคลื่อนมาตรฐานยูโร 6จากรถยนต์เบนซินไปรถยนต์ดีเซลยกระดับคุณภาพอากาศที่ยั่งยืนติดตามได้จากรายงานค่ะ
ตั้งแต่ปี 2010 ที่ผ่านมา การผลิตรถยนต์ที่ใช้เครื่องยนต์ดีเซลมาตรฐานการปล่อยมลพิษของเครื่องยนต์ดีเซลยูโร 5 และยูโร 6 มีความเข้มงวดมากขึ้นในเรื่องของเขม่าไอเสีย เนื่องจากเครื่องยนต์ดีเซลมักจะปล่อยเขม่าควันดำมากกว่าเครื่องยนต์เบนซินเป็นธรรมชาติของเครื่อง จึงต้องมีท่อไอเสียช่วยกรองเขม่าไอเสียในรถยนต์ที่ใช้เครื่องยนต์ดีเซล โดยทำหน้าที่กรองเขม่าในรถยนต์ที่ใช้เครื่องยนต์ดีเซล ด้วยการกรองเขม่าและควันดำที่ออกมาจากท่อไอเสียของเครื่องยนต์ดีเซล ภาครัฐได้เร่งปรับปรุงมาตรฐานควันดำและมลพิษจากท่อไอเสียของรถยนต์ต่อเนื่อง เพื่อลดปริมาณฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ลงให้ได้มากที่สุด เพราะก่อให้เกิดฝุ่นสะสมอยู่ในอากาศนาน และอาจผ่านทางเดินหายใจเข้าสู่ปอด ซึ่งจะเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโรคระบบทางเดินหายใจ โดยแหล่งกำเนิดฝุ่นละอองขนาดเล็กในเขตเมือง ส่วนหนึ่งมาจากการจราจรติดขัด ส่งผลให้เกิดการเผาไหม้ของเครื่องยนต์บนท้องถนนนานขึ้น ซึ่งการยกระดับมาตรฐานการระบายมลพิษจากรถยนต์ใหม่ เริ่มจากการบังคับใช้มาตรฐานยูโร 5 สำหรับรถยนต์ดีเซลใหม่ทุกขนาด และรถเบนซินใหม่ขนาดใหญ่ ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2567 และบังคับใช้มาตรฐานยูโร 6 สำหรับรถยนต์เบนซินใหม่ขนาดเล็ก ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2568 และกำหนดแผนการบังคับใช้มาตรฐานยูโร 6 สำหรับรถยนต์เบนซินใหม่ขนาดใหญ่ ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2569 รถยนต์ดีเซลใหม่ขนาดเล็ก ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2572 และรถยนต์ดีเซลใหม่ขนาดใหญ่ ภายในวันที่ 1 มกราคม 2575 ตามแผนดำเนินการยกระดับมาตรฐานการระบายมลพิษจากรถยนต์ใหม่ ภายใต้แผนปฏิบัติการขับเคลื่อนวาระแห่งชาติ การแก้ไขปัญหามลพิษด้านฝุ่นละออง ขณะนี้เข้าสู่แผนการบังคับใช้มาตรฐานยูโร 6 สำหรับรถยนต์เบนซินใหม่ขนาดใหญ่ ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2569 ที่ผ่านมา และมุ่งมั่นที่จะบังคับใช้มาตรฐานยูโร 6 รถยนต์ดีเซลใหม่ต่อไป นายสุรินทร์วรกิจธำรงอธิบดีกรมควบคุมมลพิษ ย้ำว่าการยกระดับมาตรฐานรถยนต์ใหม่มาตรฐานยูโร 6 ถือเป็นความร่วมมือสำคัญระหว่างภาครัฐ ภาคอุตสาหกรรม และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วน ในการนำเทคโนโลยียานยนต์ที่สะอาด และมีประสิทธิภาพสูงเข้ามาใช้เพื่อลดการปล่อยมลพิษทางอากาศ และส่งเสริมการพัฒนาอย่างยั่งยืนของประเทศ มาตรฐานรถยนต์เบนซินใหม่ และรถยนต์ดีเซลใหม่ขนาดเล็กตามมาตรฐานยูโร 6 มุ่งเน้นควบคุมอัตราการระบายก๊าซออกไซด์ของไนโตรเจนของรถยนต์ เพื่อนำไปสู่การลดก๊าซโอโซนและฝุ่นละอองทุติยภูมิที่มีก๊าซออกไซด์ของไนโตรเจนเป็นสารตั้งต้น สำหรับมาตรฐานการระบายมลพิษทางอากาศจากรถยนต์ดีเซลใหม่ขนาดใหญ่ มาตรฐานยูโร 6 จะช่วยลดการระบายก๊าซออกไซด์ของไนโตรเจน80%และฝุ่นละอองลดลงมากกว่า50%ส่งผลให้สามารถลดการระบายฝุ่นละอองโดยตรงจากปลายท่อไอเสียและฝุ่นละอองทุติยภูมิที่เกิดจากการรวมตัวของสารมลพิษในบรรยากาศ
การใช้มาตรฐานยูโร 6 มันเหมือนการที่รถมีการเพิ่มเครื่องมืออุปกรณ์ในการกรองฝุ่นมากขึ้น ควันดำแล้วก็ไนโตรเจนไดออกไซด์ซึ่งเป็นตัวที่แปลเป็นฝุ่น PM การที่จะช่วยตรงนี้จะสามารถลดฝุ่นต่อคันได้มากถึง 50% จากเดิมครับ ตัวนี้จะเป็นเรื่องของรถใหม่เป็นหลักฮะเรื่องของรถเก่าเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่เราต้องเพิ่มมาตรการ 2 ตัว คือในรถสันดาปก็คือเป็นยูโร 6 ครับแต่อีกส่วนนึงก็คือรถไฟฟ้าครับกรมควบคุมมลพิษก็กำลังคุยกับกระทรวงการคลังอยู่กับหลายหน่วยงานในเรื่องของผลักดันมาตรการ EV ด้วยครับ
ภาครัฐยังคงให้ความสำคัญกับการดูแลรถยนต์ที่ใช้งานอยู่ในปัจจุบัน ควบคู่กับการยกระดับมาตรฐานรถยนต์ใหม่ การปรับปรุงมาตรฐานรถยนต์ใช้งาน การเข้มงวดตรวจสภาพ และการส่งเสริมความร่วมมือจากเจ้าของรถและภาคเอกชน เพื่อให้การลดมลพิษทางอากาศเกิดผลอย่างเป็นรูปธรรม และนำไปสู่คุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชนในระยะยาว ปิยาพันธ์ยางเทียน รายงาน